ผู้ชมฮะไปดูอีกเรื่องในช่วงนี้ทั้งขโมยขโจรทั้งคนที่เราไม่ได้เห็นหน้าพยายามหากินอยู่ในช่องทางของออนไลน์เช่าพระแล้ว
อ๋อ
จ่ายเงินไปปรากฏว่าของไม่ได้ส่งมาก็เหมือนหลายๆครั้งที่นำเสนอนะคุณผู้ชมฮะแต่ก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อของกันแบบเห็นหน้าค่าตากันอยู่ห่างกันจุดไหนของประเทศก็ไม่รู้นะครับนี่ไปแจ้งความแล้ว
ค่ะ
พี่วิรัตเชื้อรอดนะเดินทางไปที่โรงพักเมืองกาญจนบุรีคุณผู้ชมก็เอาหลักฐานพวกแชทต่างๆที่คุยกับคนที่เขาติดต่อซื้อพระเนี่ย แล้วโอนเงินไปให้สุดท้ายของไม่ได้รับนะครับ พี่วิรัตเล่าให้ฟังบอกว่า14 พฤษภาที่ผ่านมาไปตกลงเช่าพระเครื่องเป็นเหรียญนะครับกับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ในราคาก็ไม่มากไม่มายคุณผู้ชมครับในราคา350 บาท
อืม
แต่ไม่ว่า350 5,000 50,000 หรือแสนหนึ่งก็คือเป็นการโกงหมดนะ
อืม
เนี่ยแหละฮะจ่ายเงินไปโอนเงินไปปรากฏว่าสินค้าไม่ได้ส่งมาถึงพอทวงถามก็ตามสเต็ปเขาเลยคือไม่รับโทรศัพท์ปิดเครื่องหนีและตอนนี้คาดว่าน่าจะบล็อกพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วด้วย ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เราอยู่บ้านก็มือเราเนี่ยนิ้วมือเนี่ยเราก็สั่นลิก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 ใช่ไหมอยากจะแบบอยากจะกดสั่งนู่นสั่งนี่
ชอปปิงเออ
อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ เรามัดระวังกันหน่อยนะครับถ้าต้องดูหลักฐานเขาชัดเจนยืนยันการซื้อการขายบางคนเนี่ยต้องขนาดเข้าไปดูโปรไฟล์ของ Facebook เขาเลยนะว่า
อืม
เขามีตัวตนจริงหรือไม่นะเส้นทางใน
ค่ะ
Facebook เขาเป็นยังไงบ้างบางคนเป็น Facebook ใหม่สมัครมาเพื่อที่จะมาโกงเขาโดยเฉพาะก็มี
ที่แนะนำเนี่ยเพราะคุณแม็กเจ็บมาเยอะ
อืม ไปเยอะโดนมาเยอะ
โดนใช่ไหมเช่าพระเครื่องเนี่ยหรือยังไง
ผมก็น่าจะมีหลายรายการที่ตอนนี้ยังส่งมาไม่ถึง <laughs> ซึ่งก็มานานมากแล้วนะเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวไง
หรือพี่แม็กเป็นคนไม่ส่งไปให้เขา <chuckles> เดี๋ยวนี้ขาย
แต่จริง
ตกลงคุณขายหรือคุณซื้อ
ดีนะ
<laughs> อันนี้เขารู้หมดสิฮะ
เออแย่เลย
แต่จริงๆมันเหมือนซื้อออนไลน์มันเหมือนการวัดดวงจริงๆพี่เจมส์ก็คือจ่ายเงินไปก่อนแล้วของมาไม่มาไม่รู้วัดกันอีกทีหนึ่งอ่ะ
ค่ะใช่ๆ
ค่ะ
อืม อืม
มันก็มีไงเมื่อวานที่เรานำเสนอซื้อเครื่องตัดหญ้าเปิดออกมาเป็นขวดน้ำพลาสติก
เศร้าใจ โธ่
ไม่ตรงปก
นั่นน่ะเนี่ยทำอะไรทำมันไม่ได้
ค่ะ